ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องไอวาเซียพอดเกดีนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันลุงมด
ประตูน้ำ
ประตูน้ำวันนี้เราพานางสิริพรมาเดินดูเสื้อผ้านะคะ ซึ่ง คือเหนื่อยไม่ไหวตอนนี้คืออยากกลับบ้านมากเลย ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่
นางสนุกแบบปลื้มมากแล้วดูพวกเราสองคนคืออยากกลับบ้านมาก เอาไปทำไม
น่ากินข้าว
นั่งกินข้าว
นี่มันใหญ่ไป
บ้านเปิดช่องดิ
ช่องว่า
ช่องอะไรหนูช่องชื่อไม่ออก
คือช่องอะไรวะ
อ้าว
ตายแล้ว
อะไร
จะถามแม่ค้า
ว่า
นี่ใช่เปล่าหรือไม่ใช่ อันนี้ขายไงครับ อ๋อ200ราคาเดียวกัน
200
ราคาเดียวกันที่บ้าน เพราะฉะนั้นซื้อที่บ้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูน้ำนะคะ
ราคาเดียวกันลูก
วันนี้จุดประสงค์ของเราคืออะไรพี่วาด เรามาเดินทำอะไรกัน
เดินดูเสื้อผ้า
ดูเสื้อผ้า
วันนี้คือถ้าเกิด
เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อที่นั่น
ไม่ล้าไม่กลับ
อะไรนะ
ไม่ล้าไม่กลับ
เดินคนเดียวนะพี่ไปบอกกับโบ๊ทกลับก่อน
ตอนนี้เราเดินกันมาประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้ว
2 ชั่วโมงแต่เพิ่งถ่ายคลิปไง
ไม่ประมาณ20 โลได้
ยังไม่ได้เลยตอนนี้ เดินประมาณ2 ชั่วโมง
วันจะเอาเสื้อผ้าไปขาย ใช่ไหม
เออ
แต่ว่ายังเลือกไม่ได้เลยเดินมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้ว บัวกับใบบัวคือขาก้าวไม่ออกแล้ว นั่งปลาหมึกสองคน
งบเป็นไง รู้แหละตอนนั้นใจอยู่บ้านแล้ว
ถึงเป๋าตังแล้ว โอ้โห ครับ
ใจถึงเป๋าตังค์เหรอ
เออ ต้องไข้กินแน่เลย
ใครคิด
ชีวิต
โอ้ยร้อนอ่ะ
นี่คือชีวิตนู่น ลูกสาวคนโต
อะไรนะ
ลูกสาวคนโต
มีความสุข
มีความสุข ไม่เห็นบ้านเราจะทุกข์ขนาดไหน ช่างหัวปอก
งอน อะไรนะ
เขาบอกให้กลับบ้านไปก่อนก็ไม่เชื่อ
ก็ลูกหลงทาง
ไม่หลงหรอก เขามีความสุข เขามีความสุข เอ้า
ไข้กินเลยนะหนู ไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
ทั้งร้อนทั้งแบบ บอกไม่ถูกเลยขาก็ล้านะ นางก็เดินสายตุ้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 ยไปนู่น เนี่ยไปบัว เกือกก็มีเกือกรู้จักไหมเกือก
เกือก รองเท้า
เย็นแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย อากาศดีขึ้นแล้วนะเนี่ยดีสุดแล้วตอนนี้ ในตอนนี้
กลับไปว่านต้องเลี้ยงหนู
เลี้ยงชาบู
ชาบู พากันอ้วน
คือเดินแบบนี้มันไม่ใช่ตรง จริงๆเดี๋ยววันหลังจะเอาวีลแชร์มาให้ลุงโอ๊ต
บอกเจ้าวิ่ง
วีลแชร์เป็นคนกตัญญูเนาะ
เออ
เข็นไม่ ไม่นั่งอย่างเดียวไง
ลุงอ๊อดบ่นว่าช่วงนี้น้ำมันแพงไงเดี๋ยวซื้อวีลแชร์ให้นั่ง
ก่อนได้นะคะ
เอาไหมโวตเอาไหม
จ้า
โอ้มาพาไปทวงผมรู้ว่า
กินไหม
หนูเอาอะไรคะมาแม่
กินเหรอ
เอาไหม
หน่อยเอาอะไรคะ
ว่าจะกินไหม
กินโวตเอาไหม
กระเทียมแดดเดียว 10 บาทเหนียว5 บาท เรื่องเลย
ของน้องอะไรคะ
น้ำมากินน้ำกินน้ำ
อุ้ยระวังหก
ไม่ใช่หนูมัวจะเล่นหวยเขา จ้า 20 3ใหม่ใหม่แค่นี้นะคะ
<laughs>
อะไรคะอร่อยนะคะใหม่ๆเลย
เร็วๆรีบให้ป้าเขา
น้องเขาจะถ่ายรูป
<laughs> ไม่ก็เอาเลย
เอาไหมคะ
ข้าวเหนียวไหมคะ กี่ห่อคะ 50 ได้ ค่ะค่ะ
เท่าไหร่
50 บาท
50 บาท
ถูกที่สุดในปัตตภี แวะมาได้นะคะ
เป๊ปซี่โอเลี้ยงเค้กไว้
อยู่ตรงไหน ตรงใบหยกปะ เป็นร้าน
ตรงตึกใบหยก ป้าขายตรง
ป้าขายตรงนี้ป้าขายอะไรเป็นไก่หรือหมู
หมูทอด
กินให้ดูหน่อย
ต้องไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวรถขี้เขียวเอา
เอาละ
เหนื่อยมากเลยอ่ะบัวกินไหม
ตั้งแต่ว่าอยู่นั่นแหละ
กินก่อนชิมดิ
อร่อยมากอ๋อยัง
เพราะว่าความเหมือนเขา
ยังไม่ได้กิน
อยู่แต่ว่าปัตตานี ไอ้เฮ็ดอีหยังสิยังจำบ่ได้
<laughs>
ก็เฮ็ดให้แล้วปัตตานีเฮ็ดแล้วมันก็
เป็นไง
อร่อย
ตกภาระเขาคือเก่า
ยังไม่เคี้ยวเลย
หมายถึงภาระอันนี้ก็ไป
ดูมันไม่แข็งนะ
ซัพพอร์ตเขาคือเก่า
ยังไม่ค่อยโทรศัพท์
คือเขามี
อร่อยอร่อย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่ไหน
ถึงว่าบ่อยากไม่เป็นอย่างนี้
ไม่
หิวแหละที่มันอร่อยอ่ะ
จังซี่ล่ะบอกผมฟังหน่อยนะ ผมว่าเออให้มันแล้วมันแล้วไปแล้วก็แล้วไป แม่นอยู่
เมส เปิดไหม
อืม
ว่าคือหมูฮะ อืม
อืม
เดี๋ยวเริ่มต่ออีกประมาณสัก4 ชั่วโมง
อือหือ
นี่
ถามลุงโอ๊ตแม่งว่าไหวไหม
อันนี้เอาไปมา
จะ2 โมงอะเรามากันตอนกี่โมง
11 โมง จัดว่าอร่อยนะ
อืม
คือใหม่ๆเลย อร่อยอร่อย
เรื่องการนินทาเรื่องปกติมันเฮ็ดดีแล้วก็มีคนนินทา จะไปแช่มัน
ข้าวเหนียวอะไรเหรอ
มีห่อเดียว
สองห่อ
พวกเราไม่มีใครเป็นโควิดนะ เดี๋ยวมาม่าอีกกินด้วยกันอ่ะ
ติดคอ
น้ำอ่ะ มาซื้อน้ำอ่ะต้องปิดเซ็นเตอร์ น้ำเปล่า
ในคลิป
พักก่อน ก่อนนั้นเราไม่ได้ถ่ายกัน เราเดินกันเยอะ ไม่ได้มีอาถรรพ์อะไรกลัวไปเตะมันทุกคน กลัวไปเตะมันข้างล่างไม่ได้มีอาถรรพ์แต่อย่างใด
ดูนะว่าจะได้ไหม
ได้เลย
ก็เพราะอ่ะ
ไม่ได้ มันไม่มีอันไหนโดนใจใช่ปะ
ไม่ได้อะไรเลย
เราควรซื้อได้แล้วอะก็เมื่อกี้
ฝนจะตกแล้วลูกฝนจะตกแล้ว
พ่อค้าขายไอติมเขาประกาศขายไอติมว่าติมจะติม น่ารัก เป็นไงรสชาติ ของแงอร่อยกว่าปะ
คือ ของแอดจะกรอบนิ่ม
กรอบนิ่มอันเนี้ย
นี่อยากจะมัน อาจจะเย็นแล้วก็ได้มันก็เลยแบบ มีแบบ ติดฟันนิดนึง
ไม่ฟันล้วนเป็นรู เลยว่าหมูเขา
ไม่ใช่เป็นรู
เป็นอะไร
เป็นถ้ำถ้าหมูไฟวิ่งเข้าไป
เรามาดูเป็นแนวทางในการเอาไปขาย วันนี้เพื่อนก็เลยมา มีแต่ตัวเล็กๆต้องเป็นคนที่ไม่มีไส้
ใช่ต้องเป็นคนตัวเล็ก
จำพวกพี่ว่าน
ว่าคนตัวใหญ่เขาก็อยากใส่ มันน่ารักนะเนี่ยโอ้ยเอี้ยมใจละลาย น่ารักไหม
คิมิโนโตะ
ที่มีโนโตะมาก
240
น่ารักดีอ่ะ บด
ว่า
อยากกลับบ้าน <laughs> สวยจ้ะ
สวย สวยลูกสวย
ทำไม
จะกิน
จะกินกินแล้วเหรอ
ขายยังไงคะ
ฮะ อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยอะไร กล้วย
กล้วยตายโหง
ทำไมมันโดนทับ
มันโดนทับ
กล้วยย่างกล้วยปิ้ง
ห้าม
กล้วยทับ กล้วยอะไรนะ
กล้วยทับ
เอาเท่าไหร่ดีครับ
20ค่ะ
ใช่เหรอเขาเรียกกล้วยทับเหรอ
กล้วยตายโหง มันโดนทับ
ใช่เหรอ
เออ ก็เห็นไหมเห็นพ่อค้าทำให้ลูกเขาเอานั่นทับ
เอาอะไรทับ
นั่นไงไม้ทับกล้วย หนูเกิดไม่ทัน
อุดหนุนได้นะ
อุดหนุนลุงได้ มีกล้วยแก
กินกล้วยก่อน
ชื่อว่ากล้วยทับอะใครรู้คอมเมนต์ลุงว่าบอกกล้วยไตโหง
คือกล้วยทับ
อ๋อกล้วยทับ
กล้วยตายโหง
เหมือนลูกชิ้นนะเหมือนลูกชิ้นปลาดูตัวนี้
อร่อยใช่ไหม ใบบัวหลบ
อร่อย อร่อยใจอยู่ ร้อนๆเลย พี่หัวอยากกินอ่ะ เนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องมาใหม่เพราะว่าคนจะมากินกล้วยทับ
อะไรนะ
I don't know.
I don't ฉันไม่รู้นะ I don't know อ่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาใหม่ มากินกล้วยทับ ก็แม่บัว
หืมร้อน
คือกินแล้วนึกถึงโรงเรียนเก่า ตอนเรียนไปกินกล้วยปิ้ง
กู
แล้วซื้อให้ครู ฝากครูด้วยไม่โดนตี
ซื้อปากครู
โดดเรียนมากินกล้วยทับแล้วซื้อไปฝากครู อยากบอกครูว่ามาอร่อยอะ หัวละเท่าไหร่คะ120
120
อันนั้น290
อ๋อถ้าเป็นผู้ชาย290 ตัวใหญ่ไง
ถ้าเราเป็นกระเทยเท่าไหร่คะ ขึ้นบันไดเหรอ
ก็ไปเอา โอ้
อะไรนะ
ก็ไปเอา อากาศ
ข้างนอกมันไม่มีอากาศหรือไง
แห้งแล้งข้างนอก
เย้อุ้ยงด
หรือว่าหัว
เฮ้ยในห้างถ่ายได้เหรอเฮ้ยเขาห้ามถ่ายในห้างว่ะทุกคน
ขึ้นมีเทสกลับก็ได้ สงสารกู
โอ้ยเอา พี่ว่าจะตกบันไดทุกคน
อุ้ยจมูก โดนอะไรต่อยมา ดูนี่ดูจมูกดิเหมือนโดนอะไรต่อยมา เห็นปะ
เห็น
ตกใจตัวเอง จมูกโดนอะไรต่อยมาเนี่ย
โดเรมอน
จมูกโดนอะไรมั้ง
ดูนี่
ดูดิ
ยุงเหรอ
แพ้
มด
อากาศ
มดหรือยุง
ขำจมูกตัวเองอะสงสัยถ่ายไม่ได้แล้วแหละ
โดเรเอมอนหนึ่ง
ใบบัว ใบบัวรู้สึกโล่ง
ทำไม
ยืนตดนะ
ทุกคนก็ตูด มลพิษต่อโลกเราเนี่ย
รู้สึกโล่ง
เอากล้องหน้าดี มันย้อนแสงเปล่า เอาเต็มตัว เอาให้เห็น
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ค่ะทุกคนวันนี้นะคะบัวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็จบคลิปกันไปเพียงเท่านี้คือในไอตัวโซนห้างอ่ะใบบัวไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันถ่ายไม่ได้เนาะ ถ้ามันเดินเป็นท่อนไม้งั้นน่ะ <laughs> พี่ว่าขอถ่าย
โอเคบาย
วันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย